สวัสดีพี่น้อง มาไล่ด่างแล้วมื้อนี้เด้อ มากับผู้เก่าหั่นละ งานเก่าหั่นละ ผู้เก่าหั่นละ ยังได้แจนมาคือเก่าละพี่น้อง ว่าห้วยเบ็ดต้น ยังได้แจนมาคือเก่าหั่นละ หาอยากหากิน เบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อยากย้อนแสงหน่อย
ใจมาก ผมไม่เข้าแบบนี้
เอา มีจักตัวว่าว่านนี่ นี่หันกระสอดเด็ดอยู่ตอนกล้องมันตัดไปพี่น้อง ธรรมดาโทรศัพท์ไทยเนาะ เฮ็ดตามแจ้งร่างซับของเฮามีซ้ำนี่แหละครับ
เฮ็ดตามแรง
ไอ้ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย นอกจากพี่น้องสิไปอุดหนุน
อุดหนุนยังเด้อบาดนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์ตัว
เออ ก็ตามอุดหนุนตัว กดไลค์กดแชร์ให้เบิ่ง อยากมีกล้องดีๆ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง วิธีอีสานทำมาหาอยากหากินจั่งใด นี่ก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง อ่ะ เบิ่งไปยาวๆ กันเด้อ มีตัววะ วิธีกางด่างวิธีจั่งใด ด่าง 7 เซนเด้อนี่
โอ้ เอาบ่เก็ตได้เลย
7 เซนคือเก่าน่ะเนาะ โอ้ มันหลุดออกฝั่งตัวนี้ หลุดออกฝั่ง ท่านเบ็ดเปิดยืมไม่เด้อ ท่านเบ็ดก็เลย ยืมเพิ่นสักก่อน
ยืมเด้อ บ่ได้ลักดอก
ยืม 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 บ่แพงว่ายืมบ่ซื้อดอก ท่านเบ็ดก็เลย โอ้ย นี่กันนะ ด่างกระตุกกันดีบ่ค่อย แนวนั้นคือบ่จก อยากย้อนแสงมาเลยพี่น้องเด้อ
ได้ใจ เฮ็ดจั่งใดได้
มันมาคือเก่าได้ได้ติ
ได้ อันนี้นะเฮ็ดจั่งใดได้
อีสานอยากหากินซ้ำนี่พี่น้องเด้อ บ้านเฮาหาอยาก อึ๊บ ของอีหยังวะ
บอก พูดไหม พูดถึงเลย
น้ำยังไว้พี่น้อง ว่าสิกางมันสุดร่องเบิ่งจั่งใดบ้านมีแนวค่าบ่
บอกให้พี่น้องเบิ่งบ่ ว่า
ใส่
เติมพลังงาน
น้ำไหลแห้งพี่น้อง ด่างไหล ขอจับเสียกแคบหน่อยหน่อยก่อน น้ำไหลแห้งพี่น้อง ใส่ลัก ใส่ลักกันไว้เด้อ บ่ใส่บ่ได้ กันมันไหลเข้าฝั่ง ต้องใส่ลักไว้ นี่วิธีไล่ด่างน้ำไหลพี่น้อง ต้องใส่ลักจั่งซี้ ปล่อย มันฮอดดินไปเลย
จำและนำไปใช้ตามสไตล์วิถีอีสานบ้านเฮา
บ่แพงดอก ฮะ จ้าหาอยากหากิน บอกเบิดพี่น้อง จั่งใด บ่แพงหมด
บ่ได้ถามเขามาติ
เอา ถางไปเรื่อยๆ ปลูกหิน กันหินเนาะ น้ำมันไหลแห้ง ปลูกมันจม เนี่ยครับ กางไปเนาะ สุดๆ ละ หลอดเสียบพี่น้อง ขาเสียบ
เบิ่งแต่
ต่างค่าเบิ่งแต่ต่าง เบิ่งเขา อยากไปเลยก่อนพี่น้อง ไปยาวๆ เด้อ ใส่เวลาได้กลาง
กบนี่ เฮาบ่ยาวเลย
ว่าไล่มากลางยาวเลย
ยาวไปแดก
กลางก็สุดด่างเลยพัน
มันจะพี่น้องสิได้ลุ้นนำยาวตัว
ไปนำกัน คันคลองกันบาดนี่ ดึงก็เอาไปกึ่งไว้เลย
แม่น
ด่าง
เดี๋ยวเขาบ่ได้ขายตัว บ่ได้ขายด่างอะนะ อย่าเกินเร็วดีทุกคน
เอา ภาพก็ จะตกน้ำเด้อ ถ้าเบิ่งคนตกน้ำนะพี่เด้อ ถ้าเบิ่งเด้อ เราบ่ค่าจะตีก็ได้ เออ ส่ำนั่นล่ะ เออ ถ้ามันก็เจ้า คอยทาง ลอดเชือกไป เอา ทางไปทางหลังนำ เป็นทางไป ฮะ ไปเบิ่งกันน่ะ แนวอะไร หักเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งกันน่ะ เดี๋ยวค่อยลง ค่อยลง พอ พอ เลิกบ่
ถ่วมหัวเลยเหรอ
เออ มันเป็นหยัง ตีเอา ตีไม้อะไรเอา
แนวใดมันมาฟังอีก
เดี๋ยวซักไว้ เขามุดให้ก็ได้หรอก
ฮะ
เดี๋ยวให้นั่นละมุดให้ ซักไว้แล้วกัน ไม่ไร ไม่ไร ลูกน้ำเสียพี่น้อง ซักไว้ก่อน
ฮะ
ขึ้นขี่ไปตั้งหน้าพุ่น เสียก เสียก เสียกเปียกเบ็ดน่ะ
ฮะ
เออ หลอดไปเลย หลอดไปเลย น้ำไล่ก็ได้หรอก นั่งตีน้ำไล่เอา
มันเป็นน้ำตื้นแม่บ่แม่น
กูพูดตีไปทางหน้าพุ่น มันสิมาโค้งให้นี่โทรศัพท์เด้ เออ มันเป็นแนวตัวนี้ โอ้ย แนวไรด่างหักพี่น้องเอ้ย มันเป็นแนว
ชีวิตมันรันทดพี่น้อง ชีวิตมันรันทด
เอ้า
อ้าว เป้า กำลังขึ้นสลาตัน
โอ้ย น้ำมันฟงมาพี่เด้อ
กดไลค์ไว้หนึ่งเทื่อ
กดไลค์เพิ่นแน่นี่
กดไลค์กดแชร์คือเก่าหั่นล่ะ ต้องมีหยังมากมาย
โอ้โห สุกเหียเด้อ หยมอุ้มแน่ หยมอุ้มแน่นั่น เอา เอา หยม พอละมั้ง
เอา เอาเด้อ กดไลค์ จัดเอาไปสองไลค์เลยบาดนี้
เอา สิหันมาพี้เด้อบาดเด้อ โอ้ สิยามดังเรื่องบาด มีหยังบ่
หอบเดียว แม่คุ้มมีดีเสียหอดไหม มันตื่นๆ ได้นี่พวกผม
จักโตบ่เนาะ มันกันนะ
โอ้
ได้ปนได้แก้ว โอ้ มันมีอยู่ล่ะพี่น้อง ความเป็นรูปจริงอยู่นั่น แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
แม่นแม่นแม่น
กล้องเป็นเหี่ยวได้หวานนี่
โอ้ ก็เหี่ยวเหี่ยวซะเหี่ยว นั่งเหี่ยวหั่นล่ะ คนหำออกหั่นโลด ไม่ใช่เบิ่งดอก
บ่ บ่
เอาบ่จังได๋
สั่น ผู้กองสิสั่น
โตดลงเหี่ย มือจองหัวเหี่ยเหี่ยว
จังสั่นบ่
เออ จังสั่นล่ะ
สั่น จังสั่น
ปล่อยลง ปล่อยลง เออ เออ ให้จังสั่นตัว ว่ามันปลาตันนี่พี่น้อง ความก็เป็นรูปจริงหรอกวะ
หูบ หูบ หูบอีก หูบจริง กะแม่นคักๆ กันแล้วนะ ผมว่าจังได๋กะแม่น
แม่นบ่
แม่นแม่น
แม่นบ่เนาะ
จักเกินแล้วอยู่ดิคน
เอ้า ตัวหนึงละพี่น้อง เอ้า สองอยู่ โอ้ หลุดแดงซ้ำ
แมง โอ้โห แมง ยกขึ้นก่อน พ่อปอง ยกขึ้นก่อน
น้อง สามตัว สี่ตัว หลุดด่างหันตัวหนึ่ง
โอ้ย ซอสเด็ดพี่น้องเบิ่งละบัดนี้
ผีป่าให้ผีบ้านบ่อยากมึงนั่นนี่ สามตัว สามตัว
โอ้ เมื่อย
มองเดียวสามตัวพี่น้อง
คนไรเมื่อยได้บัดพี่น้อง
แล้วมันกินหลายจังซั่นล่ะ ปล่อยให้มันออกเลย
ไม่ไล่กะฮัก
ไม่ไล่กะฮักบาดนี้
แม่ง เบิ่งกล้องเลยเด้อ ซอสเด็ดอยู่เด้นี่
โอ้ไปหยัง ปลาปึ้ง
ซ็อกเกอร์
ห่วย เบาดอกซ็อกเกอร์ ทำไมพี่น้องเบิ่งเอาไปปล่อยๆใส่ละซ็อกเกอร์
แห้งปลาดุกตัวหนึงถ้าอยู่ป่องมันแม่ใหญ่ แม่มัน3 นิ้ว ป่อง ออกไปจากหุ่มหมดเลยเนาะหุ่มมันต้นหมดเลย
ห่วยจะไปเห็นบ่เขาก็หาน้ำเฮืองสิล่ะ
ฮะ โยมมอเนาะฮะนะมอมอ ก็เด็ด เด็ดคือเก่าหั่นล่ะ
ห่วยคือนั่นปลดได้เหรอ หิวข้าวบ่หึ <laughs> ปลดดังแล้วพุ่นละ
ปลดดังแล้วสิไว้กันนะ
หวานสิขึ้นโอ้แต่
หิวข้าวมือสั่นได้บาดนี้
พอมานำอยู่ บ่หนาวดอกบ่ได้มุด เอา
หนาวดิ
ตัวหนึง เห็นบ่ชัดปานใดเนาะทำใจยังไง เอามีอีกวะมึงกันน่ะ โอ้ยขวางเด้อบาดพี่น้อง ดึงอย่างเดียว
เฮ้ย โอ้บาดของแล้ววันนี้
ขวางแล้วพี่น้องบาด
เห็นบ่กล้องเห็นบ่น่ะ เบิ่งกันเห็นบ่ครับบ่
ดังป๊อดปานนึง เสียงดังฟังชัด
หนาว หนาวน้อง หนาว โอ้ มากันนะ
บ้านเราสองตัวตัวเอ้ย ก็จะปลดเล่น มาหาบักทงเลี้ยงให้แน่เด้อ <laughs> ทงเลี้ยงหัก ปักหลักไว้แล้วนั่นหั่น
ผมตีแห้งโหดเลยบุ
ว่าแม่มันเก่า มันกำลังมีอีกวะ น้ำก็ไหลแห้งก็น้ำ
เขาก็หิวน้ำก็ไหลเยี่ยม <laughs> อ๋อบานพี่น้องรุ่นมานี่
มันไปเก่าน่ะ
สิขอรูดดูความเร็ว
รอฟังอยู่บ่
เขาแต่นี่อยู่แต่อุ้มน่ะเนาะเอาบ่อุ้มบ่
ปลาแล่น้ำฟังมาพี่น้อง มันก็น่ะมองแกนหินมีหยังบ่เอ้า
เอ้า แม่นละบันเบิ่งกล้องนั่นคิดมันมึงบ่ได้
เก็บรอด
ปลายักษ์ ปลาเขาได้ป่นอยู่พี่น้อง ได้ป่น ได้ป่น ได้ป่นแล้ว บ่ได้หยังดอก ได้ป่นซื่อๆ ติ แม่งมัน
โอ้ หนวดปลาหมึกก่อน
หนวดปลาหมึก
ตีนกระป๋อง หัวตีน
โอ้โห อิหยังนั่น จวดๆ ขึ้นจังซั่น
น้ำ น้ำ หาตีนน้ำ
อ๋อ ปลาพี่น้องเฮรุ่นว่างั้นซั่น เฮ้ย
ลงแล้วมันเลิก
บ่ทันได้ลงงวดน้ำท่วมหัวเลย เอาก่อน เอาก่อน
ก่อนตัว ไปก่อนติ
หนาวแท้บักโป่ง บักโป่งเลงทรยศ
ไปอยู่ เดี๋ยวหาประตูยังให้ก่อน เออ มันซักลักไว้นั่นแหละ
น้ำตื้นๆ เนาะ บ่ต้องคิดเยอะ
โอ้เนาะ นี่บ่ ตัวเดียวนี่บ่
หายตัว หายตัวแล้ว ยังไงก็หายตัวแล้ว หายตัวไปแล้ว ไปเฮ็ดบักปะป่อง ป่อง กลับเมียไปหาใหม่ ปะปุงเลงใหม่ ซ่ำนี่บ่วะ พี่น้องรุ่นซ่ำนี่บ่แนว
ลายโต
ฟาดค่อยๆ หนึ่ง
ฟาดค่อยๆ
ว่าใหม่มันเก่า มันได้ยินเสียงแกะอยู่เทื่อแรก เทื่อที่สองไปเลย
สามตัว
สามตัว
อ๋อ มีสามตัวเนี่ย แล้วตัวมันหั่น
สามตัว
ตัวเดียว หมา ไม่จะได้ตัวเดียว บ่มุดเด้ มุดบ่ได้ มุดได้ก็สิมุดอยู่
หายตัวไปแล้ว น้ำตื้นบ่ ให้แน่อยู่
แม่นมุดบ่ได้ก็ดึงกันตัว พี่น้องเอ้ย
การหาของเลย
ขาดเนี่ยนะ สัตว์ต่างเขาเจ้าบ่ได้ขายดอก มันบ่ดึงมันขาด
แฮงหนาวบ่ ถึงหนาวถึงหิวข้าว
บ่ตายดอกซ้ำ
ตายแล้ว
ตายมันตายเบิดแล้วล่ะ
ตายเบิดแล้วบ่
เฮ็ด โตซ้ำตาย ตายเบิดประเทศไทยแล้วล่ะ
โอ้ มาเลยเว้ย บักปุงเลง <laughs> ว่ามันบ่มีบักปุงเลงซื้อออกมาเลยบ่
ตัวหนึ่งเหรอนี่ ปลาเจ็ดเส้นพี่น้อง
ไก่หรือปลา ไก่ดินี่
ปลา
ไก่ ไก่ มีแต่ไก่ มีแต่ไก่ล่ะ
ปลาให้
โอ้ มึง โอ้ ถิ่มในพุ่นแล่นมาพี้เลยบ่หั่น
เออ ของอยู่แถวบ้านนี่ไหม ดึงแล้วพี่น้องเอ้ย
ดังว่าเป็นจังหวะสามซ่า ดังสุดใจเขาบอก ดึงดอก จุดนี้ ปุ้น
เอ้า ของนี่ก็เป็นตาของนี่แต่ดึงอยู่ดอกพี่น้อง ดึงแนวนี่
เอา ทั้งหนาวทั้งร้อนผสมกัน
วัดกินข้าวอยู่แค่นั้นแล้วนะ
ฮะ
อยู่ดังไหมมันน้อยโพด เอ็นมวยนี่มันน้อยตัว
เออ
ดีแต่ว่ามันน้อย สามสี่ตัว
ยาม
มีอีกบ่
มันฟังอยู่ละ สิหลายเยอะ เพิ่นจะโตเนาะ
มีบ่ มันเห็นจักตัวบ่นี่ มันเห็นจักตัว ไปหยังวะ ตาบ่เนาะบาดนี่มันไปได้เลยเนาะบาด เอานี่ดิ วางไปข้างก่อน
ไก่ต้น โอ้
เอา
โอ้
ตัวนึง
เอาตัวใหญ่ก่อน คือเก่าหั่นล่ะ จะเฮ็ดได้ได้เห็นมัก
โอ้ จะได้ลงทุนนะพี่น้องเด้อนี่ เกี่ยวหลาย
ถ้าฟังเสียงสามสาวพี่น้อง <laughs> พุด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 
นั่น เสียงดึงดังเลย บ่แม่นเสียงแนวอื่นดอกนี่ เสียงดังขาด นั่น เอา ใช่ปะ ตัวนึงเลย ปลาเจ็ดเส้น อ๋อ ยังฟังยังขวางอยู่ เอาที่ไม่แพ้ก็ได้ ต้องยัง ที่ไม่แพ้นี่ก็ได้ บ่ สีนั่นอยู่ สีนั่นเขาเจ้าเบิ่งอยู่ สรุปยอดปลาให้เขาเจ้าเบิ่งอยู่ บ่ขึ้นแล้วเนาะ บ่ขึ้นจังได๋ โอ้ ของเนาะบาดเนาะ
ดึงเลย เอาเลิก
ดึงหลายมันก็ขาดเด้ นะ ดึงหลายมันขาดหลายเด้
บ่ดึงให้ได้บ่ปองสิมุดซะบ่
แต่ไงมันขาดหน่อยนะที่สุด
ขาดหน่อยที่สุดแม่นบ่
บ่มีหม่องกลาง บ่ได้ โอ้ ของพี่น้อง
ขอสวัสดีเด้อบัดนี้ ขอสวัสดีแน่ สวัสดีแน่ เอาบาดนี้
หาเบิ่งปลาเด้อพี่น้องเด้อ สรุปยอดแล้ว
สรุปยอดเด้อพี่น้องบาดนี้
หิวข้าวแล้ว สิขึ้นมาบ้านนี่ ไล่ดัง จักบ้านวะ สามบ้านสี่บ้านบ่
สามบ้านสี่บ้าน
นี่เรื่องตัวปลาพี่น้อง มึง
ใหญ่ส่ำหน้า เบิ่งเทียบหน้าผมพี่น้อง
มึง
โอ้ มันก็เกินเลเวลอยู่เด้
เกินอยู่ติ
ก็เกินเลเวลอยู่เด้คน
คือเก่าล่ะพี่น้อง เห็นได้แขนมาคือเก่าล่ะ มาบ่ได้ก็มาคือเก่าล่ะ
เบิ่งในเรือ เบิ่งในเรือพี่น้อง เบิ่งในเรือกันน่ะ
เบิ่งในเรือเด้อนี่ เห็นเบิ่งปลาในเฮียพี่ ได้ดังสามสี่บ้านเด้นี่
เศร้าก็แม่พี่น้อง เศร้าก็แม่
นี่ เจ้าตัวใหญ่ๆ พี่น้อง เห็นตัวปลาบ่
กดไลค์
พุ่น มีอุปกรณ์ดัง มาส่งเลี้ยงหักก่อนพี่น้อง แล้วไปได้อีก เอา
เอาบาดนี้
เบิ่งไป เอา บอกพี่น้องเนี่ย
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนี่พี่น้องเด้อ
เห็นมาคลิปนี้กดให้แน่เด้อ
กดแน่เด้อบาดนี้
คือเก่าล่ะ ให้ได้ใจมาคือเก่าล่ะ
เอา ขอสวัสดีครับบาดนี้
ขอคำว่าสวัสดีครับเด้อ